วันนี้นะครับต้าวหยองก็จะเดินทางนะครับไปเป็นแขกรับเชิญให้กับหมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญาหรือว่า แต้วระเบียบวาทศิลป์นะครับนางเอกระเบียบวาทศิลป์นั่นแหละนะครับวันนี้ต้าวหยองก็จะเป็นแขกรับเชิญร่วมกับพี่ๆนะครับในระเบียบวาทศิลป์ที่ไปช่วยกันนะครับวันนี้เยอะแน่นอนสำหรับใครที่อยากติดตามต้าวหยองนะครับ
ดูอย่างนี้ก็เธออย่าเพิ่งมีแฟน เรามัดแมนอย่างนี้ฉันแต่เลยแสนแสนตุมบ้าสเมเรหูตุมบ้าสเมเรหูเฮ พิราเปียเฮ โดนเต็มเต็มอยากเมมมาเธอจัง ถ้าเธอนั้นยังคงไม่มีใคร แค่คนดีอยากขอเธอได้ไหม มาเป็นแฟนกันเถอะนะ นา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 อีนี่นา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  นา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 อีนี่นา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 
วันนี้นะครับใครที่เป็นแฟนคลับหมอรำว่างๆอยากจะชมไลฟ์สดนะครับไม่มีอะไรทำในค่ำคืนนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันหมอลำเสียงแจ๋วนะครับแต้วสุกัญญา อี พี ที่สามนะครับสำหรับ อี พี นี้แฟนคลับก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจแต้วสุกัญญานะครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทและใครที่ติดตามต้าวหยองวันนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันต้าวหยองก็ขึ้นเวทีนี้เหมือนกันนะครับและนี่คือข่าวสารมาฝากแฟนคลับหมอรำสำหรับวันนี้ใครที่มองหาไลฟ์กลุ่มปิดนะครับวันนี้หนึ่งร้อยเก้าบาท หมอลำเสียงแจ๋วแต้วสุกัญญานะครับ